เมื่อเกิดเหตุสิ่งที่ควรปฏิบัติมีดังนี้
โอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะ จบแค่นี้นะครับก็จะแยกย้ายกลับบ้านเลยนะครับ
ประกาศเสียงตามสายประชาสัมพันธ์ไปยังนักศึกษาและบุคลากรทุกท่าน
ประกาศประกาศขณะนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหว ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบไม่แตกตื่น และปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
หากคุณอยู่ภายในอาคารอย่าวิ่งออกทันทีให้นึกถึงกฎ3ข้อหมอบคลานยึดมั่น อพยพเมื่อการสั่นไหวหยุดลง ให้อพยพอย่างมีสติ ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด ออกจากอาคารทางประตูฉุกเฉินหรือบันไดที่ใกล้ที่สุด คุณครูนำกลุ่มนักศึกษาลงจากอาคาร ควบคุมดูแลนักศึกษาคนสุดท้าย ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีใครหลงเหลืออยู่ภายในอาคาร และนำทุกคนไปยังจุดรวมพล รวมตัวที่จุดรวมพล เช็คจำนวน คุณครูตรวจสอบจำนวนนักศึกษาของห้องว่าลงมาถึงพื้นที่ปลอดภัยครบถ้วนทุกคนหรือไม่ เช็คอาการบาดเจ็บเบื้องต้น ตรวจสอบตัวเองและบุคคลใกล้ชิด หากได้รับบาดเจ็บให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาล